สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ของผมช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์สุดล้ำสมัย รถคอนเซปต์สุดเจ๋งและไอเดียใหม่ๆที่จะทำให้คุณหลงใหลในโลกยานยนต์ วันนี้ผมอยากขอความช่วยเหลือจากทุกท่านแบบสุภาพสุภาพเลยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกด Subscribe ช่องของผมหน่อยสิครับ มันจะช่วยให้ผมมีกำลังใจทำรีวิวเจ๋งๆมาให้ดูต่อไปเยอะๆ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการสนับสนุน ก่อนอื่นเลยครับผมต้องบอกก่อนนะว่าวิดีโอนี้เป็นคอนเทนต์สมมุติล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลจริงไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่อย่างใดมันคือไอเดียส่วนตัวของผมเองเกี่ยวกับรถปิกอัพทรัคสมัยใหม่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมตั้งชื่อว่า BYD Ultra Core Drift ผมจินตนาการขึ้นมาจากเทคโนโลยีล่าสุดของ BYD และแนวโน้มอนาคตของรถกระบะไฟฟ้าไฮบริดเพื่อให้มันดูสนุกและน่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆรถกระบะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ผู้เปิดตัวสุดมัน ลองนึกภาพดูสิครับคุณกำลังขับรถปิกอัพที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรลากของหนัก แต่เป็นนักดริฟต์สุดโหดบนถนนสายโค้ง ผสานพลังไฮบริดไฟฟ้าที่ทะยานจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ในเวลาแค่ สี่จุดห้า วินาทีด้วยรูปลักษณ์ดุดันสีเทาเมทัลลิกเงาวับ กรอบล้อใหญ่โตพร้อมปีกวินเทจสปอยเลอร์ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ปรับโหมดดริฟต์อัตโนมัติ นี่คือ BYD Ultra Core Drift สองพันยี่สิบหก รถกระบะในฝันที่ผมคิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการปิกอัพให้กลายเป็นรถสปอร์ตออฟโรดตัวจริง อย่าพลาดรีวิวนี้เด็ดขาดเพราะมันจะทำให้คุณอยากมีมันซะเดี๋ยวนี้ เอาล่ะครับมาดูภาพรวมของ BYD Ultra Core Drift กันก่อนเลย มันเป็นรถปิกอัพขนาดกลางแบบ Dual Cab สี่ประตูที่ผมออกแบบให้มีขนาดตัวถังยาว ห้าจุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร และสูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร น้ำหนักตัวรถประมาณ สองพันสามร้อย กิโลกรัม ซึ่งเบากว่าคู่แข่งอย่าง Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning อยู่พอสมควรเพราะใช้โครงสร้างตัวถังแบบไฮบริดคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมที่พัฒนาจาก ดี เอ็ม โอ Super Hybrid Off-Road Platform ของ BYD จริงๆ แต่ผมอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น รองรับการลากจูงได้ถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม และบรรทุกของได้ หนึ่งพัน กิโลกรัม โดยไม่เสียสมดุลในการดริฟต์หรือออฟโรด รูปลักษณ์ภายนอกนี่คือจุดเด่นที่ทำให้หัวใจผมเต้นรัวเลยครับ ดูจากภาพที่ผมอัปโหลดมานะครับ มันเป็นสีเทาเมทัลลิกเข้มสไตล์ Shark Grey ที่สะท้อนแสงแบบโฮโลแกรมด้านหน้าตัดทอนแบบเฉียบคมกับกระจังหน้าแบบ Dragon Face สามจุดศูนย์ ที่มีโลโก้ BYD สีโครเมียมเงินสลักลึกไฟหน้า แอล อี ดี Matrix แบบ Adaptive ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และมี Daytime Running Light รูปกรงเล็บเสือที่เรืองแสงสีน้ำเงินไฟฟ้า ดูดุร้ายแต่ล้ำสมัยสุดๆ กันชนหน้าต่ำลง ห้า เซนติเมตร จากรุ่น Shark ปกติเพื่อแอโรดินามิกที่ดีขึ้นลดแรงต้านอากาศ ซี ดี ลงเหลือ ศูนย์จุดสาม สอง ส่วนฝากระโปรงหน้ามีช่องรับอากาศคู่แบบสกู๊ปสองชั้นตัวบนสำหรับระบายความร้อนแบตเตอรี่ ตัวล่างสำหรับเทอร์โบชาร์เจอร์ช่วยดันอากาศเข้าเครื่องยนต์ไฮบริด ด้านข้างตัวถังมีกันชนเสริมสไตล์ออฟโรดด้วยแผ่นสเก็ตคาร์บอนไฟเบอร์สีดำด้าน ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลาย หก ก้านโค้งเว้าสำหรับดริฟต์ยางออลเทอเรนขนาดเศษ สองร้อยแปดสิบห้าส่วนสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบสอง ที่ยึดเกาะถนนเปียกได้ดีเยี่ยม หลังคามีราง cargo แบบ modular ที่ถอดประกอบได้ใส่หลังคาไฟฟ้าแบบโซลาร์พาเนลเพื่อชาร์จแบตเพิ่ม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันและปีกวินเทจสปอยเลอร์หลังคาแบบ Active Aero ที่ปรับมุมตามความเร็วช่วยเพิ่ม downforce ในการเข้าโค้ง ท้ายรถคือจุดที่ผมใส่ใจมากครับกระบะท้ายยาว หนึ่งจุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดหก เมตร มีฝาท้ายไฟฟ้าที่เปิดปิดด้วยเซ็นเซอร์มือโบก และมี LED light bar หลังเต็มความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดขับขี่ไฟท้ายแบบ smoke lens สไตล์สปอร์ตกันชนหลังยกสูงขึ้น สองร้อย มิลลิเมตร สำหรับออฟโรดพร้อม hook ลากจูงสแตนเลสกรุผงด้านล่าง มี diffuser คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยระบายไอเสียไฮบริดแบบ Silent Mode ไม่มีเสียงดังรบกวนแต่ถ้าอยากดริฟต์ก็สลับโหมดเป็นสปอร์ตแล้วว่าจะได้เสียงคำรามจากลำโพง Active Sound Design ที่จำลองเสียง วี แปด สุดคลาสสิก ผมจินตนาการว่ารถคันนี้จะมีมุม approach angle สามสิบสอง องศา departure angle ยี่สิบสอง องศา และ ground clearance สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ที่ปรับได้ด้วย Air Suspension แบบ Adaptive สูงสุด สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สำหรับลุยโคลนหรือทะเลทรายมันจะวาดผ่านน้ำลึกได้ถึง แปดร้อย มิลลิเมตร โดยไม่ดับเครื่องด้วยระบบซีลกันน้ำรอบตัวถังที่พัฒนาจากเทคโนโลยี Blade Battery ของ BYD ดูจากภาพนะครับมันจอดบนพื้นคอนกรีตสีเทาเรียบๆกับพื้นหลังตึกโมเดิร์นและต้นไม้เขียวๆทำให้ดูเหมือนเพิ่งออกจากโรงงานล้ำสมัยในปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว ย้ายมาที่เครื่องยนต์และสมรรถนะกันบ้างครับ ซึ่งเป็นหัวใจของ BYD Ultra Core Drift เลย ผมออกแบบให้มันเป็น Plug-in Hybrid พี เอช อี วี แบบ Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี โดยมีเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ สี่ สูบ ดี เอ็ม ไอ ห้าจุดศูนย์ ที่ให้กำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า และ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร twin กับมอเตอร์ไฟฟ้าหน้า สองร้อย แรงม้า และหลัง สามร้อย แรงม้า รวมกำลังรวม แปดร้อยยี่สิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตร สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ Acceleration จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใน สี่จุดห้า วินาที ศูนย์ ถึง สองร้อย ใน สิบห้า วินาที และ Top Speed สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ที่จำกัดด้วยอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความปลอดภัย แบตเตอรี่คือ Blade Battery Gen สาม ขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ฝังในโครงสร้างชาสซิสแบบ Cell to Chassis ใหม่เพิ่มความแข็งแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์และชาร์จเร็ว ดี ซี แปดร้อย วี ได้ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบแปด นาที range ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในโหมด อี วี และรวมไฮบริด หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อถังประหยัดน้ำมันแค่ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในโหมด Eco ระบบขับเคลื่อนมี แปด โหมด Eco Normal Sport Drift Off-Road Sand Mud และ Snow โดยโหมด Drift คือไฮไลท์ที่ผมคิดขึ้นมามันจะล็อก torque vectoring หลังล้อ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อสไลด์เข้าโค้งแบบ Pro Drift Racer และมี Launch Control ที่ boost พลังไฟฟ้าทันทีเพื่อ grip สูงสุด เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด อี ซี วี ที ที่ปรับอัตราทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีตาม เอ ไอ Predictive Driving ระบบเบรก Brembo หก พิสตันหน้า Disc Ventilated สี่ร้อย มิลลิเมตร หลัง สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กับ Regenerative Braking ที่ชาร์จแบตกลับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขณะเบรกจาก หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ส่วน Suspension เป็น Double Wishbone หน้าและ Multi-Link หลังผสม Adaptive Damper ที่อ่านพื้นผิวถนนด้วยคาเมราและ LiDAR สามร้อยหกสิบ องศาทำให้มันนุ่มนวลบนไฮเวย์แต่แข็งกร้าวในการดริฟต์หรือกระโดดเนิน มาพูดถึงเทคโนโลยีกันเถอะครับ BYD Ultra Core Drift จะมาพร้อม D-Link เจ็ดจุดศูนย์ โอ เอส บนหน้าจอเซ็นทรัล สิบห้าจุดหก นิ้ว Curve OLED ที่หมุนได้ เก้าสิบ องศาเป็น Portrait สำหรับ Navigation หรือ Landscape สำหรับ Entertainment หน้าจอ Driver Display สิบสองจุดสาม นิ้ว เอช ยู ดี Projection ยี่สิบสี่จุดหก นิ้วที่แสดง Augmented Reality Navigation กับ Drift Line บนกระจกหน้าระบบ เอ ดี เอ เอส Level สาม Autonomy ที่ขับเองได้ในเมืองและไฮเวย์ด้วย สามสิบ เซ็นเซอร์ รวมคาเมรา แปด ตัว เรดาร์ ห้า ตัว และ LiDAR หนึ่ง ตัวความละเอียด สี่ ดี สำหรับ Detect สิ่งกีดขวางล่วงหน้า ห้าร้อย เมตร ภายในห้องโดยสารคือ Oasis หรูหราแบบ sporty ครับเบาะหนัง Nappa สีดำเทา Perforated กับตะเข็บสีน้ำเงินไฟฟ้าเบาะหน้า Sport Bucket Adjustable สิบแปด ทิศทางรองรับ massage Heating Ventilation และ Memory สำหรับ สี่ ผู้ใช้เบาะหลัง Spacious พับได้ หกสิบ ต่อ สี่สิบ มี recline สามสิบ องศา และ ยู เอส บี ซี พอร์ต สี่ ช่องพวงมาลัย D-cut หนัง Alcantara กับ Paddle Shifter สำหรับ Manual Override ในโหมดดริฟต์แผงแดชบอร์ด carbon fiber trim กับ Ambient Lighting หกสิบสี่ สีที่ sync กับเพลง หรือโหมดขับขี่ช่องเก็บของเยอะมากรวมถึง cooler box ใต้เบาะหลังที่เย็นได้ ห้า องศา ระบบเสียง Dynaudio Premium สิบหก ลำโพง สองพัน วัตต์กับซับวูเฟอร์ในกระบะท้ายสำหรับ party mode เปิดเพลงดังลั่น camping Head Up Display ไม่ใช่แค่แสดง speed แต่ยัง Overlay Drift Angle G-Force Meter และ Virtual Opponent สำหรับแข่งดริฟต์กับ เอ ไอ ระบบ วี สอง แอล Vehicle to Load สามพันหกร้อย วัตต์ชาร์จ gadget หรือไมโครเวฟได้ทั้งคืน และ วี สอง จี Vehicle to Grid ส่งพลังกลับบ้านได้ เจ็ด กิโลวัตต์สำหรับ Off Grid Living ด้านความปลอดภัยผมใส่ทุกอย่างที่คิดได้ครับ โครงสร้างตัวถัง High Strength Steel เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ Crumple Zone ที่ดูดซับแรงกระแทก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่ารุ่นเก่า Airbag สิบ จุดรวม knee และ curtain สำหรับทุกที่นั่งระบบ eCall เรียกฉุกเฉินอัตโนมัติด้วย ห้า จี Connectivity และ Black Box Recorder ที่บันทึก สามร้อยหกสิบ องศา สามสิบ วินาทีก่อนอุบัติเหตุระบบ Driver Monitoring Camera ที่ detect หาวนอนหรือเมาแล้วหยุดรถเองได้ Brake Assist กับ Collision Avoidance ที่หลบรถข้างหน้าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกรณีและ Off Road Safety ด้วย Roll Cage ในตัวและ Tire Pressure Monitor แบบ Real Time ลองนึกภาพการขับขี่จริง ๆ ดูครับเช้าวันเสาร์คุณสตาร์ทรถด้วยแอปบนมือถือแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากชาร์จ overnight ที่บ้าน อี วี Mode เงียบกริบขับเข้าเมืองด้วย Eco Mode ประหยัดสุดๆ ระบบ Cruise Control Adaptive ตามรถข้างหน้าแบบ smooth ถึงทางด่วนสลับเป็น Sport Mode แล้วบูม พลัง แปดร้อยยี่สิบ แรงม้า พุ่งทะยานเกียร์ eCVT เปลี่ยนรอบแบบ Seamless คุณรู้สึกถึง Torque Vectoring ที่ดึงหลังล้อให้เข้าโค้งแบบโปร บ่ายแก่ๆไปออฟโรดกับเพื่อนเพื่อนเปิด Mud Mode Suspension ยกสูงระบบ Traction Control ล็อกเฟืองหลังเพื่อลุยโคลนลึกกระโดดเนินเล็กๆ แล้ว landing นุ่มๆ ด้วย damper ที่ปรับเรียลไทม์ด้วย Gyro Sensor เย็นนี้เปลี่ยนเป็น Drift Mode ที่แคมป์พื้นหญ้าเปียกๆ คุณเหยียบคันเร่งลึกระบบ Launch Control Boost มอเตอร์หลัง สามร้อย แรงม้าล้อหลังสไลด์ออก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา Perfect แล้ว Counter Steer เข้าโค้งต่อเนื่อง ห้า รอบ HUD แสดง G-Force หนึ่งจุดสอง G และสกอร์ดริฟของคุณเศษ เก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย สุดมัน ตอนกลางคืนกลับบ้านด้วย อี วี โหมดไฟหน้า Matrix ส่องสว่าง สามร้อย เมตร ระบบ Night Vision Camera ช่วยเห็นสัตว์ป่าเปิดเพลงร็อกผ่าน Spotify Integrate กับ D-Link เสียงดังกระหึ่มแต่ cabin เงียบเพราะ Active Noise Cancellation ถึงบ้าน วี สอง เอช ส่งพลังชาร์จโทรศัพท์ทุกเครื่องในบ้าน นี่แหละครับชีวิตกับ BYD Ultra Core Drift มันไม่ใช่แค่รถแต่เป็น partner ในทุก Adventure แต่เดี๋ยวก่อนครับผมยังมีไอเดียเจ๋งๆ อีกเพียบเกี่ยวกับคันนี้เช่น Customization Option ที่คุณเลือกสีตัวถังได้ สิบ แบบรวม Holographic Wrap ที่เปลี่ยนสีตามแสงแดด หรือ Accessory Pack สำหรับ Drift อย่าง Harness Belt และ Roll Bar Carbon ราคาที่ผมคาดการไว้สำหรับ base model อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทในไทย ถ้าขายจริงปี สองพันยี่สิบหก มันจะ disrupt ตลาดปิกอัพดีเซลทุกตัวแน่นอนเพราะ Eco Friendly แต่ Powerful กว่า เปรียบเทียบกับคู่แข่งดูบ้างครับ ถ้าเทียบกับ Toyota Hilux จี อาร์ Sport มันจะเร็วกว่า สอง เท่าใน Acceleration และ range ไกลกว่า สอง เท่าใน อี วี Mode ถ้าเทียบ Ford Ranger Raptor Drift Edition ที่เพิ่งออกมันจะมี Torque Vectoring ที่ฉลาดกว่าเพราะ เอ ไอ Learn จาก Driving Style ของคุณส่วน Rivian อาร์ หนึ่ง ที มันจะประหยัดกว่าและ Off-road ได้ดีกว่าเพราะ Ground Clearance สูงกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร แต่ BYD Ultra Core Drift จะชนะตรงราคาที่ถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Service Network ของ BYD ที่แผ่ขยายทั่วโลกแล้ว ผมเชื่อว่าถ้า BYD ทำจริงมันจะเปลี่ยนภาพลักษณ์รถกระบะจาก Workhorse เป็น Playhorse สุดล้ำทุกคนจะอยากมีไม่ใช่แค่ Farmer หรือ Builder แต่ Street Racer และ Adventure ด้วยคุณล่ะครับสนใจไอเดียนี้ไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยสิว่าอยากเห็นฟีเจอร์ไหนเพิ่มหรือสีอะไรเจ๋งสุด สรุปแล้วครับ BYD Ultra Core Drift สองพันยี่สิบหก คือรถในฝันที่ผมสร้างขึ้นจาก passion ในยานยนต์มันผสานดีไซน์ดุดัน performance มหาศาล tech ล้ำๆและ safety สุดยอดเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ถ้าคุณเป็นแฟน BYD หรือรถปิกอัพต้องไม่พลาดรีวิวสมมุตินี้เด็ดขาด ก่อนจบวิดีโอขอให้กด Subscribe ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถคอนเซปต์เจ๋งๆ แบบนี้ และสำหรับวิดีโอถัดไปฮุกสุดมัน ลองนึกภาพรถ SUV ไฟฟ้าที่บินได้ด้วยโดรน wing พับเก็บลุยอวกาศใกล้โลกในปี สองพันสามสิบ มันคือ Tesla Cyberquad Evo ที่ผมจินตนาการขึ้นรอติดตามได้เลยครับ สวัสดี